คุณผู้ชมครับเรื่องของโครงการต่างๆที่จะมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ถึงคิวข้าราชการแล้วชื่อโครงการมาแล้วนะฮะเราผูกกัน
ผูกพัน
เราผูกพัน
ค่ะ
แม่พิมพ์ผิดมาเพราะขอโทษด้วยเราผูกพัน
ใช่ค่ะ
คือคนคิดชื่อโครงการเนี่ยมันหลากหลายเหลือเกิน
มันเยอะจริงๆ
เราชนะไทยชนะคนละครึ่งนู่นนี่จนมาถึงล่าสุดสำหรับข้าราชการเราผูกพันก็จะเยียวยาข้าราชการ1ล้านคนของประเทศไทยนะครับช่วยเหลือเป็นชั้นผู้น้อยที่เงินเดือนใกล้เคียง 15,000 บาทรูปแบบจะคล้ายๆกับเราชนะและมาตรา 33 เรารักกันแปลว่าอะไร ลงทะเบียนเสร็จยืนยันเสร็จถ้าไม่ได้เสร็จทบทวนเสร็จรอโอนเงินเข้าแอปพลิเคชัน แต่สำหรับข้าราชการครั้งนี้ วงเงินจะน้อยกว่า 4,000 บาทต่อคน อันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพสิฐเป็นผู้บอกนะฮะ
อืม
ดังนั้นข้าราชการก็เตรียมตัวแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะกับโครงการนี้เราผูกพัน
เดี๋ยวมีเฮนะคะ